อะไรอ่ะเขาฝ่า
เด็กๆกำลังจะไปท่องแอฟริกาด้วยการนั่งรถไฟนะคะ ขบวนยาวเชียว
กระเป๋า
ไปไหนกันจะไปไหนกัน
ไปป่าค่ะ
ไปท่องป่าเหรอครับ โอ้ผู้โดยสารเสื้อเขียวแน่นรถเชียว ไปไหนกันเนี่ย จะไปเที่ยวไหนกันคะ แอฟริกาเหรอลูก โอ้ ขบวนไหนว่างบ้างเนี่ย ไปไหนกันครับไว้ นั่งรถไฟไปไหนกันลูก
ไปป่าเมซอน
ไปป่าเมซอนอ่ารถไฟออกแล้ว
ไปไหน
โอ้นั่นตัวอะไรอ่ะ ลิงใช่ไหม ตัวอะไรลูก คิงคองเหรอ โอ้นี่เรานั่งรถไฟมาไกลถึงแอฟริกาเลยนะ
นี่มันยังไม่ถึงเลย นี่ไง
นี่ไง
นี่มันแอฟริกาเหรอ
โอ้ยเขากำลังทำอะไรอ่ะ
เขากำลังสับอะไร
ฆ่าวัวลูก กำลังฆ่าวัวมีคนป่าด้วย
เดี๋ยวเขาคงต้มตำ
โอ้วัวเขายาวมากเลย
วัว ดูดิ วัวมาลายอ่ะ มาลาย เขาไม่ได้กินอยู่ในมือเขาหมดแล้วเนี่ยตัดของจริงตัดของจริง
สัตว์ของจริง สัตว์ของจริงหรือสัตว์ของของจริงลูกนี่นะ นี่นาพูดไม่ชัดสักทีอุ้ยนกอะไรเนี่ยอีแรง
นี่ไง
โอ้มีกวางด้วยอ่ะ
สัตว์ที่เน่าเปื่อยอีแรง
พูดนะคะ
โอ้นี่มาถึงอียิปต์เลยนะเนี่ยโอ้นั่นของจริงแล้ว
น้ำด้วยน้ำเลย
เนื้อทรายสถานที่เพาะเลี้ยงเนื้อทราย
อันนี้ของนะครับของ
ของปลอมใส่ถ่าน ของปลอมเขาใส่ถ่าน
นี่มันตัวจริงไม่ใช่เหรอ
ใส่ถ่านแล้วก็ทำให้เหมือนอ่ะดูสิเห็นไหม
นี่ตัวจริงแน่เลยแล้วมันจะกินได้ยังไง
โอ้เดี๋ยวเราจะเข้าอุโมงค์แล้ว
อุโมงค์ เฮ้ยเรียกว่าเข้าอุโมงค์ใช่ปะ ใช่ขยับ ที่นี่เขา
ไปเข้าถ้ำแล้วอ่ะ
ที่นี่มีบ้านผีสิงแพนด้า
ไหน ลินปิงเหรอ กลับมาแล้ว
ไปถึงอียิปต์เลยอ่ะ
อ่าลงได้
หมวกหมวกอ่ะเห็นไหมลืม
ขยับไปลูกขยับไป
โอเค
อ่าชุดที่หนึ่งบ๊ายบายโชคดี โชคดีนะ อ่าทุกคนพร้อมหรือยัง คันนี้พร้อมหรือยัง แสดงว่ายังไม่พร้อมไม่มีเสียงตอบเลย พร้อมยัง พร้อมแล้วเหรอโชคดีบ๊ายบาย เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอ้ ซิ่งน่าดู อ่ารอบต่อมาหยุดก่อนทอยอย่าพึ่งรอก่อนลูก อ่าทอยม่อนทอยม่อนไปข้างหน้าเลยทอยไปข้างหน้าเลยครับ
ไปนี่ไปปีนไป
ปีนเลยริมสุดเลยพามพามมาพาม มาทางนี้ลูกข้างหน้าก็มีอ่ะคุณแหลมไปก่อนเลย
น้องตัวเล็กนั่งตักพี่ก็ได้นะคะ เอาน้องนั่งตักพี่ได้ไหม
นี่ อันนี้
เดี๋ยวยิงให้เอาไม่ยิง จิ้วเอาจิ้วเอาจิ้ว จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว
อุ้ย
จิ้ว
ตัวอะไรเนี่ย
จิ้ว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  จิ้ว จิ้วจิ้ว
อุ้ยมีงูด้วย
จิ้ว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  นี่ลูกไดโนเสาร์ เอามาเลยเจ้าหุ่นกระป๋อง
โอ้มันเพิ่งฟักไข่
แล้วตัวจริงมันกัดเราใช่ แต่มันเดินไม่ได้ด้วย ตัวคอยาวมันไม่ดุ
โอ้
จิ้ว
ตัวอะไรอ่ะ
จิ้วจิ้วทีเล็กพัน
ทีเล็กเหรอ
มั่วพันนี้มันจะวิ่งเร็ว
เหรอคะ
ตัวน้องง
โอ้ยมีนกด้วยอ่ะ
น้ำ
โอ้โห
น้ำ
เออ อ้าวมีคนป่า
เป็นหมูป่อง จิ้ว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 มันมันไดโนเสาร์มีก่อน